พี่น้อง มาเอาของอยู่รถบัสครับกำลัง จะไปหน้างานนะครับพูดเวที นี่นะครับ อยู่ริมคลองแสนแสบนะครับ นี่คลองกรุงเทพเขาก็สะอาดขึ้นพี่น้องเบิ้ง นี่ สะอาดสะอ้านขึ้นนะครับ เพราะว่ากรุงเทพมหานครใช้คลอง นะฮะเป็นที่ โดยสาร เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับการเดินทางนะครับ ที่ช่วงประหยัดก็คือ เรือนั่นเองคือเรือโดยสารนะครับ ถูกด้วย ประหยัดเวลาด้วย นะครับ ไม่ต้องรอรถติดนะครับ คือแบบสัญจรทางคลองแสนแสบทางแม่น้ำสินี่เห็นว่าคลองก็จะสะอาดสะอ้านขึ้นพี่น้อง ของก็น่าใช้นะฮะ สะอาดเลยดินี่พี่น้องน้ำ น้ำบ่บ่ดำบ่หยังเด้ นะครับ นี่สองฝากฝั่งก็สิปลูกต้นหมอกต้นไม้ ไว้สวยหรู เดินทาง ไป หน้างานก่อนกัน ไกลน้อยหนึ่งนะครับออกกำลังกาย หอบเลยทีเดียวเชียวเดินไปกลับนะครับ จะ ถนนทางเข้าเดอะมอลล์นะครับ ก็น่าจะมาจากถนน แถวแยกลำสาลีนะครับ ตรงมานี่ นี่เรือโดยสารครับพี่น้อง เรือโดยสารปอบ่เคยขึ้นจ้าเถื่อนี่พี่น้องบ่เคยขึ้นเลยเรือโดยสาร นี่ก็จะมาเจอทางลอด นี่หลังเวทีเราอยู่นี่นะ หลังเวทีอยู่นี่ มานพหมอลำรถกระติด อ๋ออ้ายพี่น้องยางข้าวเดียวกันที่แตกละ ไอ้มอดอันนี้กรหน่อยเพิ่นก็อยู่นี่แหละครับ สวัสดีครับ นั่งอยู่ติดถนนเลยดิ อ่าทำเลดีให้ ใช่ไหมได้บอกจอดรถดีเนาะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพ่อสวัสดีครับ ปื๊ด อันนี้ไฟโซลาร์เซลล์เถอะเนี่ย
บ่อันนี้ไฟฟ้าล่ะนี่
เอาไฟมาต่อมาจากเขา เครื่องปั่นบ่
แม่น
ปั่นแล้วติเนาะ เพราะว่าเวลาหาโมงเราต้องปั่นเลย
เมลอน
ว่าสิย่างขึ้นไปเบิ่งของ
เมลอนเมลอนเลย
เทิงเทิงอันเดอะมอลล์ก็สิบ่ไปดอก เปลือง <laughs> มันเปลือง
นอนหลับสบายดีไหม
อยู่ไส
นอนหลับสบายดีไหม
สบายดี
ได้ข่าวว่าเมื่อคืนโอ้โหไม่ที่หลับที่นอนสบาย
โอ้ยแกไปนอนดีๆได้ถอดนอนตะกลางดินกินกลางหญ้าหลาย นี่เข้ามาที่ร้านนี่ โอ้ครอบครัวใหญ่ ครับแม่เอาเลยได้หยังกินเนาะครับผม เอาเลยครับ เราซื้อแนวมากินแล้ว
สายไฟไหม
แซ่บบ่อ้าย แซ่บบ่
ครับผมแซ่บแซ่บแซ่บจนลืมตอบคำถาม
โอ้ยสวัสดีครับนะโม พี่หลายกินข้าวไป
หมดรู้จักไป
สุจ่าไป
อย่าไปอมนิ้วอย่าไปอมนิ้ว แล้วทั้งคุณลูก
ถอดเอา
วัดแล้ววัดแล้ว
เขาก็ประตูปิดสองถุงเขาเปิดยังไงวะ
ประตูไฟ
ตะวันนา
เราก็เข้าใจคือกัน
ให้กำลังแก๊ปประสานงาน
นี่ประตูนี่เดประตูยางทางยางนี่เด
ยางไปหารถ
แม่ เขาทางยางยางไปไหนได้ว่ามันเขาเพราะว่าต้องให้คนต้องให้คนมาประสานงานเขาเปิดได้
เขาก็เฮ็ดตามกฎเขาเหรอวะ
คือเขาเมื่อคือคือหมู่บ้านเขาเขาปรับสามร้อย
โอ้ขั้วนี่เนี่ยยังกินน้อนี่เนาะ
ไม่มีสิทธิ์ เจียมากว่านี่ลูกของเห็นยังไม่มีหน้าที่ทำการ ฝืนกฎก็คือผิดเขาก็ต้องทำ
เขาให้คนประสานงานหกทุ่มต้องเปิดอีกทีนึง ต้องให้คนเป็นประสานงาน
สวัสดีค่ะคุณน้อย
มองจอดรถบัสเหรอบ่
แล้วท่านก็พูดแล้วยาง สองกิโล
เดี๋ยวไปยางห่างไป เอ๊ะ
พ่อห่างจากเทียบ่ นะโม
เอาเย็นไม่เย็นเย็นเย็น
เขาว่าเขาว่าเนี่ย
ไปซื้อซุดซานตาคลอสไหม แซนตี้ ขอบคุณ
จะมีแล้วกินแจวบ่เป็น
แม่โดมได้อะไรอ่ะ
เอาเลยค่ะ
ย่างเขา บ่มี แล้วผู้ใดนั่งทางนี่แน่นี่ ผู้ใดนั่งเลาะสารมื้อนี้ รับบริการถอนผมงอกเหรอ หลังเวทีก็จะแคบๆนะครับ เขาเจ้ามีเต็นท์เขาเจ้าก็ได้กางเต็นท์ ถ้าข่อยก็นั่งใต้เวทีคือเก่าก็บ่ได้ยากเดะครับคราวเดียว เอาอีพดเก้าอี้กูใส่พด กด รถบัสอยู่บักไกลพุ่นเด้อ ว่าสิต้องน้ำไว้มึงกัน เอาหยังไว้แน่ในถังกูก็เลยเบ้าออก เต็มอยู่ เอาอีโพดเก้าอี้กูอยู่ไสล่ะโพดเอ้ย โพดอยู่ไสวะ
ตะวันนาพ่อแม่ฟัง
มีวิกมีหยังขายพร้อมเด้ เขาก็อึดอยากเลยสุดสุดโคโยตี้โคโยเอย อ้าวอ้าวโพดเก้าอี้อยู่ไหนอ่ะ เก้าอี้กูสองโตพุ่น เอ้ยฮ้อนอ้าวบ่ไหวละ หาอีโพดกัน คับแคบหลาย แคบคักกว่าซุมื้ออีก อีโพดไปไสซั้นเดะ เก้าอี้มันก็บ่เอาไปให้ โอ้หน้างานครับ พออีหล่าฮอดหน้างานแล้ว ได้ครับพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ